รวยสอนลูก 1. สร้างความรู้ทางการเงิน Financial Education เข้าใจความแตกต่างระหว่างทรัพย์สิน Assets และหนี้สิน Liabilities ศึกษาเรื่องการลงทุนการจัดการเงินและการสร้างกระแสเงินสด 2. เน้นการสร้างทรัพย์สิน ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่สร้างรายได้แบบ Passive Income หุ้นหรือกองทุนที่มีผลตอบแทน 3. กระแสเงินสดสำคัญที่สุด สร้างกระแสเงินสดบวกจากการลงทุนและทรัพย์สิน หารายได้ต่อเนื่องจากแหล่ง Passive Income เช่นค่าเช่าหรือปันผล 4. อย่าทำงานเพื่อเงินแต่ให้เงินทำงานเพื่อคุณ เริ่มต้นการลงทุนเพื่อสร้างรายได้เสริม มองหาโอกาสในการเติบโตทางการเงิน 5. พัฒนาทักษะและเครือข่าย พัฒนาทักษะการขายการสื่อสารการจัดการและการแก้ปัญหา สร้างเครือข่ายที่ดีเพื่อเพิ่มโอกาสทางการเงิน 6. คิดแบบนักธุรกิจ สร้างรายได้จากทรัพยากรที่มีเช่นความรู้ความสามารถ มองปัญหาเป็นโอกาสในการสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการ 7. หลีกเลี่ยงกับดักทางการเงิน อย่าติดอยู่ในวงจรหนู rat race วางแผนการใช้จ่ายและลงทุนในสิ่งที่เพิ่มมูลค่า 8. อย่ากลัวความล้มเหลว ความล้มเหลวคือบทเรียนสำคัญ ใช้บทเรียนจากความผิดพลาดในการตัดสินใจที่ดีขึ้น 9. เริ่มต้นทันที เริ่มจากสิ่งที่มีและเรียนรู้เพิ่มเติมระหว่างทาง อย่ารอจนกว่าคุณจะพร้อมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่จากการทำงานอย่างชาญฉลาด และมีวิสัยทัศน์ทางการเงินที่ชัดเจน